ครับรองผู้การกิจการใหญ่กิจการสำคัญ ปตท.ครับแล้วก็เรียนรู้ป่าวังจันทร์ ทรัพยากรชายฝั่งกระทรวงทรัพย์นะครับท่านพิจารณา
พอใช้เทคนิคพวกนี้ไปด้วย
ใช่ เป็นฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะป่าไม้
เป็นน้ำเป็นป่า
ครับ
ไง
ก็ท่านก็เสด็จ ครับที่นี่สมเด็จพระเทพ
เอาใช่ไหม
เราร้อนและฝั่งร้อนของเราก็แยกออกเป็นแต่ละประเภทเลยครับให้นักเรียนนักศึกษาได้เห็น นะครับ เดี๋ยวท่านนายกจะได้เห็นต้นกระทิงหรือสารพีทะเลซึ่งเป็นต้นไม้ประจำจังหวัดระยอง
แล้วมันมีกลิ่นหอมไหม
มีดอกหอมครับเป็นต้นไม้ดอกหอมไม่ นี่คือก่อนหลังของบริเวณนี้ครับ ปี 15 คือปีที่ท่านดร.ไพลินนะครับเข้ามาและดำริที่จะสร้างสถาบันปลูกป่าที่นี่
เรา
ก็
กลายเป็นที่ปลูกมันสำปะหลัง แล้วพอเก็บเกี่ยวปุ๊บเนี่ยพอลมพัดน้ำมาเนี่ยรากมันเสียไปหมด แล้วก็บอกว่าฟื้นให้เป็นป่า
ฟื้นขึ้นมา
ตอนนี้ก็เป็น
ฉะนั้นป่าที่เห็นข้างนอกเดิมเป็นดินอย่างนี้เลย
ตอนนี้จะเป็นอย่างนี้ละ
ถ้าเราเริ่มทำต้องฟื้นฟูป่าทีนี้อันนี้เป็นระบบที่ยากที่สุด อันนี้เป็นป่าที่มันค่อยๆเสื่อมสภาพ แต่อันนี้เป็นป่าฟื้นฟูถ้าเดี๋ยวอันนี้จะเป็นการฟื้นฟูที่ง่ายที่สุด ของเราจริงๆเราอยู่ในระบบนี้ครับที่กำลังฟื้นฟู
อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าบางทีบางพื้นที่เนี่ยมันปล่อยไว้เฉยๆมันก็เป็นป่าที่
ถ้าป่าหัวโล้นนี่ก็อาจจะปล่อยเฉยๆเนี่ยมาอาจจะค่อยๆฟื้น
ตัดไว้ แต่ว่าต้องปลูกไม้อะไรร่มเงาไม้อะไรบ้างเปล่าไม้โตเลย โอ้ยแต่จริงพอแล้วมันเรื่อย
นี่เป็นไทม์ไลน์ครับใหญ่เป็นต้นประดู่ป่า นะครับแล้วครึ่งทางอยู่ที่ปี 40 ครับ สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระองค์ทรงเสด็จที่แปลงปลูกป่าที่อำเภอปักธงชัย ปลูกต้นไม้เราใช้ไร่หนึ่งใน200 ต้นเพราะฉะนั้นต้นที่100 ล้านจะเป็นครึ่งทางพอดีที่พระองค์ทรงปลูกเป็นไร่ที่ 500,000 นะครับปัจจุบันต้นนี้ก็สูงประมาณ15 เมตรนะครับได้รับการดูแลจากกรมป่าไม้นะครับ น้ำท่วม ร้อนมาก ไม่น่าจะไหน
ไอ้เวลาจะโป้จะปลูกในพื้นที่ต้องความสูงใช่ไหม
ใช่ครับ1,000 กว่าเมตร
1,200
ใช่ครับ1,000 กว่าเมตรขึ้นไปเราปลูกที่อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนตอนนี้เป็นที่ท่องเที่ยวชาวบ้านก็มีรายได้
สมเด็จไปแล้วเปล่าปลูกอย่างนั้นนี่ปลูกเยอะๆนะข้างทางเวลามันออกถนนเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
สวยจะตายใช่ป่ะ
ใช่ครับใช่
เหมือนญี่ปุ่นมันก็ทำแบบนี้เนี่ย ปลูกเยอะ นี่ก็เรียกสร้างสีสันด้วยกันนี่
เชิญครับท่านรัฐมนตรี
มันยิงกันวนเนี่ยต้นไม้เนี่ย มีเบียร์อะไรไม่ตกน้ำเป็นท่านรัฐมนตรีครับ
ลอง
ท่านอื่นมาดิ ไหนดูรูปดิ
ขอบคุณครับ ครับ ไม่มีชื่อครับ
ปรากฏ
บางงานครับ บางงานอยู่
จบเลยแต่ว่ายืนนิ่งๆไว้ก่อน
ไหนบอกไม่เอา
ที่ไหน ไปตัดเลย ต้องไปเผา
เนี่ยจะไปวัดสิงห์เหรอ ขอบคุณมากครับ
น้องพี่โทษค่ะไม่เห็น
ครับ คนนะเนี่ยดูนี่เนี่ย ลำบากยากเนี่ย
ขยับนิดนึงสูงขยับนิดนึงครับ
ให้คนตัวเล็กหน่อยเร็ว
3ครับเรียบร้อยนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณ
ขออนุญาตถอยหลังนิดนึงถอยหลังนิดนึงนะครับเปิดทางให้ท่านหน่อยพี่ขออนุญาตนะอย่าเพิ่ง
ชีวิตค่อนชีวิตแล้วนะ ทีนี้เราเดินหน้าไปด้วยกันนะเข้าใจไหม เราก็เก่งไม่ได้แบ่งคนแบ่งกันได้แล้ว นะ เราต้องเอาคนรุ่นใหม่มา นำคนรุ่นเก่านี้ไปให้ได้คนกลับดักตรงนี้ให้ได้เข้าใจไหม มัน
สุขภาพด้วยนะคะท่านผอมลงไปเยอะเลยค่ะ
เอาละ
อีกหนึ่งภาพนะครับ1 2 3
เมื่อกี้เข้าโบสถ์มานะจากสามารถฟุตบอลนะ ก็ไปอยู่ที่โคราชเขาไม่ได้แต่งงานหรอก พวกเราแต่งงานป่ะ ได้เหรอ พอขายได้อยู่ขายดี แล้วถ้าอะไรที่มันขายไม่ดีก็ไปทำอย่างอื่นหาวิธีการเนี่ยให้ สอบถามไปหมด ใช่ไหม นี่เวลาผลิตออกมาเนี่ยมันต้องไม่ซ้ำกันมากนะมันซ้ำกันมากมันก็ขายกันเองไม่ได้ มันต้องพัฒนานี่นวัตกรรม ดีใจยินดีด้วยนะขมิ้นชันนะ
ครับทานได้เลยครับ
ได้
แก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับ
ก็มีแต่แม่บ้านไปสอยเก็บมาต้มเลยไม่ได้คั่วต้ม
แต่ว่า ขายตลอด เพราะว่าต้นเก่าก็เขารับให้เขาแหละมันจะมาให้แต่ต้นวันนี้รวมให้
ต้นพันธุ์ใช่ไหม
ต้นพันธุ์
เพาะไว้แล้ว
ไม่เดียว ขึ้น 100% เหรอ
ค่ะ
พ่อไป
กี่วันได้กินอ่ะ
ไม่ เม็ดอะไรบ้าง ถั่ว ถั่ว
กับเต้า ก็จะเยอะแล้วเรา
ทำส้มเสวยตอนเช้า ใช่ไหม ใช่ไหมถ้ากินแล้วเนี่ย
อันนี้
อันไหนเม็ดกระเจี๊ยบ
นี่ค่ะเม็ดกระเจี๊ยบเจี๊ยบเขียว
เดี๋ยวค่อยขโมย
โอเค
เจี๊ยบเขียว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านค่ะ
ไหน
ฝากไม่ทันนายกไปไหนก็รอ
เดี๋ยวปูบ้านชอบ บ้าน
ได้เลยได้เลยเดี๋ยว
เต็มบ้านเลย
ใส่ให้นายกไปเลย
ถ้าไปเราเลยครับ แบ่งมา
เหมาหมดแล้ว
เหลือแจกไปแจก
เดี๋ยวให้ท่านนายกอย่างละ
เสียง
โอ้ยอิจฉา
นักร้อง ไปแจกกันทั้งหมดนะเก็บผล
เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อน
หัวใจไว้ที่นี่ด้วยแล้วกัน
ขีดเส้นใต้เอาไว้เอาทิชชู่ให้ท่านเลยค่ะ
อยู่ในรถไปแล้ว
ค่ะขอบคุณค่ะนายกเช่นกันนะ เจอกันพรุ่งนี้ เจอดิ